อ่าและในวันนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมทำการเพิ่มยอดไลค์ให้กับตัวโพสต์ของ Facebook ของตัวเองกันเนาะสำหรับใครที่อยากให้โพสต์เปิดการมองเห็นมากขึ้นหรืออยากให้มียอดไลค์ขึ้นมาเยอะๆเนาะสามารถที่จะมารับชมแล้วก็ทำตามกันได้ง่ายๆเลย โดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ให้คุณผู้ชมได้เข้ามาในตัวของเว็บไซต์อันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแปะลิงก์หรือทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์เอาไว้ให้ในส่วนใต้คอมเมนต์และคำอธิบาย สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อที่จะใช้งานและทำตามกันได้ง่ายๆ โดยเข้ามากันแล้วเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้ลงชื่อและสมัครสมาชิกกันเนาะ โดยเขาจะมีให้เราได้กดสมัครสมาชิกกันได้สำหรับใครที่ไม่มีให้กดเข้าไปกันเลย โดยถ้ากดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างการสมัครเขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลย ให้เราได้สมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆ โดยทำการกรอกหัวข้อและข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้ เพื่อที่จะสมัครสมาชิก หรือว่าใครที่มีบัญชีของ Google Gmail ที่สมัครผ่านบัญชีของ Google ก็คลิกที่ตรงด้านบนนี้แล้วก็สมัครผ่านบัญชีของ Google ที่ Gmail กันก็ได้ และสำหรับใครอาจจะมีบัญชีกันอยู่แล้ว และจะลงชื่อเข้าใช้งานก็ให้กดย้อนกลับมาแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปเลยก็ได้เลย ก็จะกดย้อนกลับมาแล้วก็กดกันไปเนาะ อ่าแค่นี้เลย อ่าและนี่เนาะเราจะได้เข้ามากันแล้วในตัวของเว็บไซต์เป็นหน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นแบบนี้ โดยมีในส่วนของหัวข้อและก็หมวดหมู่บริการให้เราได้มาทำการและใช้งาน มียอดเงินที่อยู่ตรงด้านบนนี้ด้วยเนาะให้เราได้มาสั่งซื้อได้ทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้ และสำหรับเผื่อใครที่เข้ามาใช้เป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินหรือยอดเงินหมดกันไปแล้ว จะกดย้อนกลับมาที่ในตัวของตรงนี้กันก็ได้ที่คำว่าเติมเงินก็คือกดเข้ามาโดยไม่ใช่กดย้อน เมื่อกดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ให้กับเราได้เข้ามาเนาะเพื่อที่จะเติมเงินและใช้งานในส่วนต่างๆของตัวเว็บไซต์กันได้ง่ายๆแค่กดเข้ามากันแล้วก็กดคลิกเข้าไปกันต่อที่คำว่าช่องทาง เมื่อได้คลิกเข้ามากันแล้วเขาก็จะมีช่องทางในการเติมเงินขึ้นมาให้เราได้เลือกเติมเงินกันได้แบบมีสามช่องทาง ไม่ว่าจะสแกน คิว อาร์ Code จะ True Money Wallet หรือคริปโต ถ้าว่าเรารู้จักสะดวกช่องทางไหนเราก็เลือกกันได้เลยในสามช่องทางนี้เพื่อที่จะเติมเงิน และถ้าว่าได้เลือกเติมเงินกันได้แล้วและมียอดเติมกันอยู่แล้วจะย้อนกลับมาในตัวหน้าต่างแรก เพื่อได้ใช้งานและทำการแล้วก็ย้อนกลับมากันได้เนาะเพื่อที่จะใช้งานทำการในส่วนต่างๆของหน้าต่างแรกเลย อย่างในวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์ให้กับตัวโพสต์ Facebook เราให้เราได้กดคลิกเข้าไปกันในส่วนของตัวแพลตฟอร์ม Facebook แล้วก็มาเลือกตัวหมวดหมู่กันไปดอทเลยนะว่าเราต้องการที่จะเพิ่มหัวข้ออะไร อ่ะอย่างในวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ให้กับตัวโพสต์ให้เราเนาะได้คลิกเข้าไปกันได้เลยก็จะเป็นหมวดหมู่อันแรกอยู่แล้ว อ่าเมื่อเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการแบบนี้ทีนี้ให้คลิกกันต่อเลยที่ตัวของบริการ โดยบริการก็จะขึ้นมาเป็นกันแล้วแบบนี้โดยให้เราได้เลือกเรทราคากันได้ก็คือเรทราคาเนาะเราก็จะขอเลือกเป็นอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไป เมื่อคุณผู้ชมเลือกกันได้ทั้งหมวดหมู่และบริการกันแล้วทีนี้ก็ง่ายๆเลยให้เราได้ย้อนกลับมาในตัวของโพสต์ Facebook ของเรา เพื่อทำการคัดลอกลิงก์โดยในมือถือก็จะทำเหมือนกันเลยกับคอมให้กดเข้ามาที่สัญลักษณ์แชร์ และเขาจะขึ้นคัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้ให้เรากดเข้าไป พอกดเข้าไปกันแล้วเขาก็จะได้ลิงก์แต่เราก็จะได้ลิงก์ของตัวโพสต์กันแล้วแบบนี้เนาะอ่าแล้วพอได้ลิงก์ทีนี้ให้กดย้อนกลับมาในตัวของเว็บไซต์เพื่อลิงก์มาวาง พอเราวางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป พอเราได้ใส่ตรงนี้แล้วก็จำนวนแล้วเราให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้ ก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นกันแล้ว แล้วก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ เราก็รอกันก่อนได้เลย หรือจะเช็คดูประวัติการสั่งซื้อก็ได้ หรือเช็คดูรายละเอียดกันก็ได้นะว่ามีปัญหายังไงไหม โดยการกดเข้ามาที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ ใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะเช็คดูกันนะว่าออเดอร์จะมีการผิดพลาดหรือมีการคลาดเคลื่อนหรือว่ามีปัญหาอะไรไหมเนาะ จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันเลย เขาก็จะมีหน้าต่างเป็นการแจ้งบอกให้เราได้ดูออเดอร์ของเรากันได้อ่าว่าเป็นยังไงมีสถานะเป็นยังไงแบบไหนกันบ้างไหมเนาะสั่งไปกี่จำนวน แล้วเดี๋ยวเข้ามาเช็คดูเนาะมีการยกเลิกมีสถานะขัดข้องขึ้นมา เราก็จะได้กดเข้ามาที่หัวข้อด้านดิฉันได้ที่คำว่าตั๋ว อ่าโดยถ้ากดเข้ามากันแล้วที่ตั๋วเขาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับคุณผู้ชม สามารถที่จะแจ้งปัญหาหรือว่าติดต่อกับแอดมินกันได้ง่ายๆ โดยทำการพิมพ์หัวข้อ พิมพ์ข้อความอ่ะหรือว่าจะแนบรูปภาพก็ทำการกันได้ และจะทำการที่สั่งไอ้ที่บอกกันไปแล้วสามอย่างนี้ ถ้าทำการเสร็จแล้วสิจะให้กดส่งตั๋วที่ตรงด้านล่างก็จะเป็นการให้ได้แจ้งหรือว่าติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้แล้ว ถ้าว่าเกิดมีปัญหาและขัดข้องยังไงก็ทำการกันได้เลยสำหรับในสามอย่างนี้เนาะ อ่ะหรือว่าใครที่เข้ามาใช้งานกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้อง สั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอด ให้กดกลับมาดูเลยก็ได้เนาะในตัวโพสต์ว่าตอนนี้ยอดไลค์จะมีการขึ้นมาบ้างหรือยังว่าจะเป็นยังไง อาก็ว่าจะกลับมารีหน้าจอให้ดูเนาะไม่ต้องแล้วเนาะนี่เลยนี่เลยก็นี่แล้วเนาะหลังจากที่ได้ทำการซื้อกันไปนั่งรอสักครู่จากเมื่อกี้นี้ตอนนี้ยอดไลค์ในตัวโพสต์ของเราก็ได้ไปขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นร้อยยี่สิบสี่กันไปที่เรียบร้อยแบบนี้กันเลยและแถมวิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากเลยซับซ้อนอะไรแบบไหนกันเลยเผื่อใครได้เข้ามารับชมไปแล้วสนใจที่จะเข้าไปทดลองใช้งานทำตามจะกดเข้ามาในลิงก์ของตัวเว็บไซต์ที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้เพื่อมาใช้งานทำตามก็ได้เนาะก็ถือว่าง่ายๆแล้วก็ดีมากเลยเนาะก็ขึ้นมาตั้งนี้เลยแล้วก็มีการแท็กเล็กๆน้อยๆขึ้นมาแบบนี้กันด้วย แต่ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากและซับซ้อนแบบไหน ถ้าใครที่สนใจจะเข้ามาลองก็ลองดูได้ หรือจะใช้งานหัวข้ออื่นเพิ่มเติมก็ยังสามารถที่จะลองใช้งานได้ หรือใครทำการกินไปแล้วอยากจะลองใช้เออก็อย่างที่บอกไปนะว่าลองได้ แล้วสำหรับใครที่ลองใช้งานกันแล้วและรับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะมาเอ่อบอกมากแล้วเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็จะขอจบกันไว้แต่เพียงเท่านี้ใครที่สนใจก็ลองดูหรือถ้าดูกันแล้วและรับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะ